สองถุงนี่ก็เป็นของอันไอ้พี่น้องทั้งสนามไส้บ้านเอซีเอเบียงเนาะ สองร้อยและสี่ร้อยพี่น้องเอ้ยอันนี้หัวอาหารนั่นหัวอาหารปลาดุกเอ้ยพี่น้องอึ๊บนี่ลงแล้ว สักเดือนหนึ่ง
ระวังระวังอย่ากบเด้อ
โอ้ยกบไปสักตัวไล่ตัวนั้น
โตตัวละ
สองร้อย
ยังหลาย
หลาย
ตัวนี้เป็นสี่ร้อยอ่ะลงไปเลย
โอ้ยหลายได้โอ้ยหลาย
แปลงอยู่แถวแคมดงพี่น้อง
ลงละอุ้ยมันเอาลูกตายมันถล่ม
ทักทายสวัสดีพี่น้องพอกันเลยครับพ่อวันพี่น้องเอ้ยวันนี้เดินทางเข้ามาสวรรณเขตพี่น้องเอ้ยมาคนเดียวพี่น้อง <coughs> มาเอาลูกกบพี่น้องเอ้ย <laughs> เพราะเมื่อวานนี่อันมีอันหมูมันเมาเมาจนเบิดเนาะคือเมืองในคลิปพ่อวันนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเด้สั่งห้าร้อย <coughs> ลงอีกห้าร้อยได้แต่สี่ร้อยพี่น้องเอ้ยนี่ลูกกบนี่แก๊สละสองแก๊สละสองร้อยซื้อเขากระโตหนึ่งสามพันกีบพี่น้องเนาะมันตัวออกกลางๆนิดหนึ่งเลยมันบ่มีตัวน้อยอืมพอดีล้านล้านสองแสนแล้วก็ซื้อหัวอาหารนี่นี่หัวอาหารสอบหนึ่งสอบหนึ่งเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเนาะกาวาเบอร์ดูอาหารสอบหนึ่งแล้วก็สิขายเลยพี่น้องเลยก็สิใหญ่เติบแล้วเนาะซื้อหวานปลาดุกน้ำแน่อืมซื้อปลาเลี้ยงเพราะอะไรเด่นๆหัวนี่ก็ขายได้อยู่ได้พี่น้องเลยม่วนอยู่ได้ล่ะเนาะเพราะว่าเพราะว่าเลี้ยงประมาณเดือนกับสองเดือนกันอะไรประมาณหกตัวโลขีดหนึ่งทั้งแจกทั้งแถมทั้งขายทั้งแจกทั้งแถมเลยพี่น้องเลยมันใกล้เฮือนเคียงเนาะตอนนี้ก็ลงอีกสี่ร้อยสั่งว่าล่ะเนาะ <coughs> ไงเออเรียบร้อยแล้วนี่ก็หัวอาหารใส่เตียงหัวอาหารเบอร์สอง ตรงหนึ่งเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยห้าสิบบาท เนาะ ตัวอาหารปลาดุกก็ซื้อไปสิบโลนะโลหนึ่งสามพันกีบ ก็สองแสนเนาะ พอดีสุดนี้ก็ ลงทุนอยู่ประมาณ ล้านเจ็ดแสน เนาะสี่ร้อยตัวทั้งหัวอาหารเนี่ยเนาะ ถ้าเบิ่งมันได้สิซ้ำไรล่ะบนหารหัวอาหารสอบหนึ่งมันสิซ้ำไรล่ะก็ จะว่ากันใหม่เนาะแต่ลงทุนทำอิฐนี่ก็ล้านเจ็ดแสน เนาะ เลี้ยงง่ายพี่น้องก็เลี้ยงปลาดุกนะเอ้ยเลี้ยงกบนะ เนาะ ไปไปเจอกันอยู่บ้านผมเนาะพี่น้องเนาะ ไรล่ะกบล่ะ นะหอดเทือนแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ ตัวกบ บ่เห็นเลยพี่น้องเอ้ยนี่ แก๊สละสองร้อย แก๊สละสองร้อย และสี่ร้อยพี่น้องเอ้ยอันนี้หัวอาหาร นั่นหัวอาหารปลาดุก สี่อย่างเท่าไรพี่น้องเอ้ย ลงทุนไปสองล้านกีบ เนาะ สองล้านกีบไปวันนี้ ไปปล่อยเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้หัวอาหารปลาดุกพี่น้อง นี่ ไปเคลียร์ว่าอ่างก่อนดีป่ะอืม แยกตัวใหญ่ออกมาขังไว้พี่น้องเอ้ย นี่ ยังของอัน นางจอย กับของน้องพร แล้วก็ สองถุงนี่ก็เป็นของอัน ไอ้พี่น้องทั้ง สนามไส้ บ้านเอซี เอเบียงเนาะ นะวันก็สิไปส่งเองล่ะมันบ่ได้มาเนาะ กันหน้าให้กันหน้าไปกันหน้าคือสิบ่ไปแล้วค่าเวียกอืม นะก็ผู้ให้พัน สองกิโล อ่ะ
สวัสดีจ้าปะลูสุขุสุขน ไป
พ่อก็ได้
ไปไปไป
ฮะมานี่ รอบนี้
น้ำยัง
สี่ร้อยพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ละไม่เรียบร้อยเดี๋ยวอ้างไง อันละไม่เรียบร้อยละ
เอ้ย
เห็นไหม
เอาไปใส่อยู่ในกลุ่มใหม่
เบิดละ เนาะ
ที่ปล่อยใหม่นะประวันเนาะ
มามานี่เสียลงปล่อยพี่น้องเอ้ย
เอากัดลงไปเลย
อ้างกับอันละไม่ เรียบร้อย มันได้แก๊สละสองร้อย อันนั้นมาไกลๆในกล่อง
ปล่อยมันบ่ดองไปบ่พอ
ฮะ
ปล่อยมันบ่ดองบ่
เออ
ปล่อยมันแล้วมันเดี๋ยวออกมาลงกัน
ล็อตนี้สี่ร้อยตัวล็อตลงแล้วสามร้อยตัวพี่น้อง
โอ้
นี่
ตัวบักง่ายใหญ่เลย
ลงมา ใกล้ๆสีเทลงนี่ นี่พี่น้อง อึ๊บ
อืม
นี่ ลงแล้ว
ได้เห็นออก
เลี้ยงง่ายๆได้ป่ะเดี๋ยว
โอ้ ดองมันนะดงมันแล้วมันก็หาสนนะพร เดี๋ยวเอามาอีกกล่องพี่น้องเลย
อันนี้สองร้อย
สองร้อย
ไปเลี้ยงประมาณ ลองมึงสักเดือนหนึ่ง
ระวังระวังหยับกบเด้อ
โอ้ยกบไปสักตัวไล่ตัวนั้น
โอ้ตัวลายอ่ะ
เบิ่งกล่องในกล่องในมือกล่องจะสิเบิ่งในข้างนอกเบิ่งกล่อง นี่พี่น้อง นี่
โอ้ตัวนี้ยังลาย
สองร้อย
ลาย
พอดีเป็นสี่ร้อยอ่ะลงไปเลย อ่า
โอ้ยลายได้โอ้ย ลายอ่ะ
อ่ะตายอยู่นี่ ตายแล้วนี่น้องท่านตายบ่สลบบ่
โอ้ย
สลบ
อีทางอีทางมันกระเด็นออกมาแล้วทางไปมันเด้นออก
มันเต้นออกแล้วมันกำลังมีคนอ่านนะพร
อืม
โอ้ตัวใหญ่มันแห้งโดดคักมัน
พุ่นอะป้าป้า
อยู่ในในสิ อ๋อตายตาย
แปลงอยู่แถวแคมมันดงพี่น้อง
ลุงอะ อุ้ยมันเอาตาย มันสลม
นี่ได้มองเพิ่นเล่นได้พี่น้องเลย มองเพิ่นเล่น
มองมันสนเนาะ
มองสด
มันเป็นลิงแน่เป็นลิงอยากสนุกสนาน
อืม
วันผู้คุณ หลายหลาย คุณเป็นลิงอยากสนุกสนาน
โอ้ย โอ้ตัวหน่อยตัวใหญ่รวมกัน เดี๋ยวก่อนเด้อ รอก่อนต้อง งามมันก่อนพี่น้องเลย
เออลิงน้ำ
อืม โอ้เต็มตู้ไปแล้วนี่ อันนี้พอวันเฮ็ดไอ้ยังแบบ ตำอยู่พี่น้องเลย ยังอยากตำอยู่ เออ
โอ้มันสนอยู่พี่น้องเอ้ยน่ะ
นะรอบนี้ ลงสี่ร้อยพี่น้องเลย เนาะ ลองรุ่นเบิ่งเดือนหนึงมันสิโตใหญ่ส่ำใด เนาะว่ากลับมาดูอาหารสอบหนึ่ง อืม อ่าหน่อไม้พี่น้องเอ้ยแม่น้อยเพิ่นย่างว่าสิเก็บเนาะสิเอาหน่อไม้เด้อหน่อไม้ก็พอได้แกงอยู่เนาะมาทางนี้ก็หน่อไม้พี่น้องเอ้ยเนี่ย
ไม่
หน่อไม้หน่อไม้หน่อไม้เฮาคนที่แกงเลย
ตัดหน่อไม้ไปแกง นี่มีแต่ขะแนงนี่
นี่บ่นี่ลายนี่ไปเลย
นี่ ฮะ ตักเอา
เออไปสวัสดีสบายดี เอฟ ซีสุขุทุกคน
อืม ตักหน่อไม้ไปแกงแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
สบายดีจ้ะปะลุง สบายดีจ้ะ
กบกับปล่อยล่ะ
สบายดีจะป้าลูกต้นหอมอ่ะ
อืม หักเอา
นางเปิ้ลได้บ่สบายดีบ่
นี่นี่นี่
สบายดี
อืม อืมเอา
เออนั่นนั่น
นี่นี่
ว้า
เอาสิ นี่ดิ
พิลึกพิลึกพิลึก
พอดีแกงนี่นี่
ฮักแค่ไหนอยู่ทางนั้น
นี่
นี่อ้าวพอวันนี่นี่นี่
นี่ นี่ เอาหักเอา
สะออนหน่อไม้เจ้าของเด้อจากทุกคนเด้อทุกคน
นี่
นี่
สะออนเด้อ
เครื่องกู
ว้าอยู่นี่ก็มีนี่
หักเอา
นี่
นอนหน่อยสิเดี๋ยวผู้ได้กินผู้ได้กิน
ป้าน้อยอยู่นี่ก็มี
เออป้าเห็นแล้วเออ
หันดิ กระแนงนั่น
ป้าน้อยป้อนตัวจิ๋ว
กระแนงนั่นหน่อย
พอดีกินเนาะพอวันเนาะ
เออ
อ้าแหนงมันนี่ ป้าตู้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 
ทำจะกิน กระแนงก็นี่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 
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วอี
พ่ออีแม่
นี่
พออีแม่ นางต้นหอมอีพออีแม่
เด็ดนี่เด็ดเด็ด
นี่เลย
เด็ดเอา
อีพออีแม่อีพออีแม่
นี่กระแนงนี่แสบกว่าหนอใหญ่เลย
แหนงเออแซ่บกว่านอ
เอา
ถามเด็ด
นอนบ่เอาก็ได้เดี๋ยวเอาแต่แหนงมันนี่แหละมาแกง
นี่ หอยนอก็ตัดเอาไปได้ไหมนี่
ป้าน้อยนี่
เอาหน่อยวะ
นอมันยาวนี่นะนอยาวนี่มันยาวมันบ่ให้มันยาว
หักหน้าแหนงนะโอ้หมดแดงเออ
นี่แหนงนี่
หักนะแม่ลูกหมดแดง
นี่
นี่
นี่เห็นบ่เอา
ป้าโตกวักวักเสียง
ปาแต่กระแหนงมันก็แห้งเอามานี่ตัดตัดเอาพักทางผู้นี้หน่อย
ล้นกระตา แหนงเออเอออ้าเปิ้น
เออพี่น้อง
เปิ้น
นี่
ป้าน้อยป้าน้อย
ป้าเห็นแล้วป้า
พอได้แกงอยู่นี่พี่น้องเอ้ยนี่บอกเห็นบ่พูดเห็นบ่
อันใหญ่เอาไว้ อันใหญ่เอาไว้บ่
อ้าโตหลายอลีอหล่อเด้อพี่น้องทุก
หักรถหักไป นี่
อันนี้บ่แม่นบ่
คนเด้อ
ซ้ำสิกิน
อ้าโต
อันนี้อันนี้บ่แม่นบ่ป้าน้อย
อ้าเขาบอกปลามันนี้ปลามันยาวก่อนเฮ้ยอันนี้
หักรถหักรถตัวนั้นหักรถมันยาวมันยาวมันเป็นเรื่อง
ฮะมันยาวบ่เป็นเรื่องสิ
เออห
อันันี้ได้
กรถเออเออหักรถเออ
อือ
พอแล้วบ่ เนี่ยเอาเอานอนยาวนี่ก่อนมานี่
พ่อนะ
ฮะ
ต้มอันนั้นไว้กินเนาะ
นอนยาวนี่เอามามาสิตัดให้
เออเอาเอาเอามีดไปใช่ละ
เปลี่ยนมา
อันได้มี
แต่นอนใหญ่บ่เอาพี่น้องเอ้ยนี่
เอาไว้ซะ มันหาทุกคน
นี่นี่
ทุกคนแล้วก็มา
เวลาการตัดเนี่ยตัดให้เพียงขอเลยพี่น้องเด้อ
นี่
ตัดเพียงขอให้ให้ต้นให้ตัวนี้มันแตกออกไงนี่
ยังได้เปิ้ลหลายบ่เปิ้ล
นี่นี่พี่น้อง นี่
ลายอะไร
บ่ให้มันยาว
อ่าซ้ำสิกินเนาะทุกคนนี่
นี่ เอา อ่าทุ ไปบาทนี่
ไปบัดนี้ไป
เออแกง
ไปแกงไป
ปลาไว้ก็ มันยาวให้มันเก็บไว้ต้นเดียวพี่น้องเอ้ยพอได้หลุดไอ้ไอ้ อันนี้ในร้านก็หกเนาะ นี่ อ่าพี่น้องนี่
ยอดหมักบวบกับอันนั้นเดี๋ยวให้นางท้องมาเก็บเอา
แกงบาทนี่ซับสีแกง
เด้ยอดหมักบวบแล้วกันนางท้องเราเอาอย่านาง
นี่ นี่
นี่นี่ยอดหมักบวบเอา
ปลาบักบัวกับมีแต่ยอด
นางท้องเราไม่เก็บซะน้อยเลย
นี่เห็นบ่ ยอดบักบัวพี่น้องบ่ยากบ่ยากบ่ยาก แกง ผักกระแยงก็อยู่ข้างเฮือน เนาะ
โอ้เอาไป
<laughs> พูดสโต๊ะที่
เอามาบอกเอา
เออ อ่า
แนงมันขึ้นแล้วนี่เห็นบ่
แหนงนี่แหนงเนี่ยกินแซ่บนี่แหนงนี่
เออมันอ่อน
นี่
แซ่บตามมาในหอม
โอเค นี่
หน่อไม้เป็นเหืออยู่
แกงกับคลิปแกงกับเบิ้งในคลิปไปหน่อยนะพี่น้องเด้อไป
นี่
แก่อยู่พี่น้องเลย ของกินของอยากขางเพื่อนขางซ่านเนาะอืม คลิปแกงกับเบิ้งในคลิปไปหน่อยพุ่นละแม่หน่อยแฟมิลี่ ประมาณอีกสองเดือนแหละขายกบพี่น้องเลยเดือนปลายสองเดือนนั่นแหละเนาะ อ่าโอเคพี่น้องเลย คลิปนี้ผมก็จะลาไปก่อนเนาะขอบใจทุกไลค์ทุกเม่นขอบใจทุกกำลังใจคลิปหน้าเจอกันสบายดีสบายดีบ๊ายบาย